สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกคนนะครับเนาะที่ติดตามบ่าวก้องครับพี่น้องมื้อนี้มามี แนวมาฝากอีกครับ มาสู่กันกินครับพี่น้องครับ เป็นเมนูแบบ ใส่งบหลายจักหน่อยมื้อนี้ <laughs> ตำกุ้งสดแม่นปะ ตำกุ้งสดนะครับเนาะแล้วก็มีแหนมมีหยังครับหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับมี แนวมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ
ตำกุ้งสดกุ้งตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ยสุดยอดเลย นี่ครับพี่น้องเอ้ย
ไปตลาดกับแม่ค้าเพิ่น เจ้าให้เนาะบ่ซื้อก็บ่ได้
แม่ค้าเสียขายกุ้งครับพี่น้องครับ มามาครับพี่น้องครับวันนี้ก็ นี่แหละครับ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องซักซ้าเสียเวลาครับแมงวันก็หลายโพดอืมแขกบ่ได้รับเชิญนี่มาไว้บ่
เสียดายอย่างเดียวกินกับข้าวเจ้าบ่มีข้าวเหนียวมื้อ
ข้าวเหนียวบ่มีครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ได้ประมาณนี้กินก็คือว่าดีเลยพี่น้องมาลุยเลยครับพี่น้อง
อ่ามาเด้อตักข้าวมากินนำกันเด้อ
กะใส่มือหรือเป็นหยังใส่มือหรือเป็นหยังเขา
มื้อเลยบ่
อ่าใส่มือเลยลูก
ได้
เมียก็จะมันเป็นตะแพงอยากหยังก็ซื้อให้ซื้อให้ครับพี่น้อง อืม อืม มีแหนมมั้ง แหนม กินใส่มือบ่เคยกินหรอกเห็นแต่เขาถ่ายในคลิปกิน อ้องมึงพี่น้อง มีเห็ดน้ำครับ มีเห็ด อืม แซ่บจังมันนวดดี อืม ตอนกุ้งพี่น้องเอ้ย ตอนกุ้งนี่ใหญ่แห้งเลย ตัวสามร้อยกว่าบาทกุ้งก็ได้ มันนี่คือว่า แพงจังหน่อยครับพี่น้องครับ
โอ้คำใหญ่ๆเลย
อืม
อืม
แหนม เจียเพชรพี่น้อง เพื่อไอ้ผมมีข้าวเหนียวมือ ถ้ามีข้าวเหนียวหนักครับขอโทษเลย อืม อืมมา คนกัน
อืม
อืม นี่พี่น้องครับ นี่ อืม
อืมหวาน
หวานจ้วยเลย อืม
เท่ากับว่ากินตำบักหุ่งโดนเลยเนาะ
เออบริกินโดนแล้ว เกือบสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่คิดยังบ่ออก แต่ว่าสนุยเราไปไปสื่อวัง จากกุ้งสดมาก ผมก็เลยเอามาหุงข้างบ้านเนี่ย มาตำกินซะ แล้วสิง่ายหุงแล้ว อืม หัวมันเนี่ยหัวใหญ่เลย กินแล้วหัวมันเนี่ย เดี๋ยวกินนะ แต่ว่ากุ้งนี่ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเลยหวานตัวละ
อืมโอ้แกะบ่ออก
อืม
มันใหญ่หน่อยเอ้า
มันกล้วยเลยหอมครับ อืม
อืม เบิ่งมันพี่น้องแต่เกิดกำลังเคยกินกุ้งตัวใหญ่ๆใช่ไหม อืม
ผักปัญญังพี่น้องเลย ตัวเกินมากบ่ค่อยได้กิน เนี่ยอยู่พี่น้อง อยู่บ้านก็มีแต่กุ้งฝอยนั่นแหละ ถ้าว่าไม่ขายเขาขายเขาจะเอาไปขายก็มีแต่ตัวน้อยๆไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ อืม อืม
อืม
อืมกุ้ง หวานอีหลีกุ้งนี่พี่น้อง อืม หวานอีหลี มีเห็ดมีหยังกับแกล้มพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพวกผมกินแล้วก็เบิ่งต้นโตพวกผมนำเด้อครับพี่น้องเด้อ <laughs> มาฮอดปัจจุบันนี้คือว่า ลงทุนไปหลายแห่งกับเนื้อหนัง จนมาฮอดปัจจุบันนี้พี่น้องตุ้ยพี่ดีงามนะ เมื่อบ้านเนี่ยเขาหลงพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ก่อนคือบ่เป็นแนวนี้เขาจะว่า
ครับ
พามันมาไกลแห้ง ตะกี้เมียผมก็บอกบันนี่พี่น้อง ผมเลี้ยงดีบ่ อืม ถึงว่าสิลำบากแหน่จังหน่อยกับ บ่ค่อยได้อดกินอดอยากปานใดพี่น้อง หัวกุ้งจังแซ่บเลย มันมันเลยหัวกุ้งครับ อืม ขออนุญาตบ่าวเฒ่าเด้อลบไปจักหน่อย ขอผมกับเมีย แจ้งเกิดจักหน่อยเด้อ <laughs> เอาไปนอนละ เอาพี่น้องครับ สุดยอดเลยบ่อยากเว้าบ่อยากอธิบายเลยว่า รสชาติของกุ้ง แต่ว่ากินดิบก็ บ่ค่อยดีดอกพี่น้องแต่ว่ามันมันแซ่บฮะที่เฮ็ดจังได เอากินพี่น้อง อืมตัวผมด้วยบาท
หวานจ้วยเลย
อืมอืม
อืม
อืม
แซ่บหลาย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
คำใหญ่ๆคำโป่งๆ
อืมขออนุญาตได้ใส่มือพี่น้อง
กินน้ำผัวบ่เป็นหยังหรอก
เพราะว่า เขากินเองนะพี่น้อง กินสองคนนะ อืมนี่แหนมพี่น้อง อืม อืมเสียดายบ่มีข้าวเหนียว ได้ข้าวเหนียวเนาะ อืม หัวมันมันน่ะหรือ อืม เอาพี่น้องครับคุยน้ำคุยน้ำจักบาท
อืมมันมันใช่หัวมัน
อืม สดน้ำจักหน่อยพี่น้อง อืม
โอ้ย
อืมสิพี่น้อง
ครับ
โดนแห้ง แล้วก็มามื้อนี้คือได้โอกาสดีแห้ง อืม อืมเชื่อครับพี่น้อง แซ่บหรือผมบ่ได้เว้าเล่นนะ บ่ได้มโนอีกแล้วก็บ่ได้อวยของว่า
คำ
ผมเว้าความจริงเลยพวกผมเฮ็ดแนวกินแซ่บอีหลี เพราะว่า อินุโมโตะนี่ใส่ เทื่อละจองเทื่อ ว้าวว้าวคำนี้ไง
ขอบคุณครับทุกคน
อืม กักเลย ขอหัวกุ้ง หัวกุ้งนี่ มันสดพี่น้องมันเหนียวๆเลย อืมนี่ครับนี่ อืม ขอขอสด อืม เกี่ยงกระแทกมันเนี่ย อากาศดีมั้ยนี่อากาศบ่ฮ้อนมันได้พี่น้องน้ำลายแตกขอโทษหลายครับ อืม ไอ้แหนม แหนมก็แซ่บพี่น้องทอดเอง คือมาเป็นแพ็ค จักบาท
กินมามา
อืมบ่แพงพี่น้อง อืม พี่น้องอยากกินอย่างเนาะคอมเมนต์บอกเลยด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดให้กินครับพี่น้องครับด้วยบ่แม่นเฮ็ดให้เบิ่งครับเดี๋ยวผมจะกินเอง <laughs> อืม เอ้า ลืมไปเลยเนี่ย ลืมถอดหมวก
อืม สมกกินข้าวหัวร้านเด้อ
นั่นแหละยังย่านอยู่มั้งวะกำลังคิดออกเอ้า อืม อืม หวานจ่วยๆพี่น้องหวานแห้งเหลือง
อืมแบบนี้ยังแซ่บ
เบิ่งเนื้อกุ้ง เนื้อกุ้งมันยังสดจริงๆเลยพี่น้องเพราะว่ามันเต้นได้มันก็สิแงกๆนั่นแหละ อืม อืมดอก เอาเลย พ่อแหนม
ตัวสุดท้ายผัวรอ เห็นปะ
พี่น้องเป็นห่วงอยู่ว่ารอ รอพอกันเทิน
ใครโมยองห่วงเพื่อที่ยองไปเนาะ เผ็ด
ขอตอนสุดท้ายหัวกงเด้อ
เอาให้เมียงามเลย
เมียงามครับ ตอนสุดท้ายเดี๋ยวเมียงาม ผมบ่เถียงเลย งามหัวงามทั้งด้านจิตใจงามเบิดเลย
งามทั้งน้ำหนักพร้อม
อืมหนักก็งามงามตัวกลมๆแปดสิบเก้าสิบเนี่ยพี่น้อง <laughs> อืม อุ๊ย ขอโทษครับพี่น้อง มันบ่เจตนาเนาะมันออกจริง
วะ
ๆพอแล้ว อืม แซ่บอีหลีมื้อนี้นะ อืมเป็นเรื่องแล้วพี่น้องเอ้า ตัวนี้ตัวเนาะจบแล้วบ่อืมจบเลยพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องพี่น้องอยากยังคอมเมนต์เข้ามาครับให้ความคิดเห็นผมเข้ามาครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้กินนำกันครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ขออนุญาตบ่าวเท้าเนาะ <coughs> บ่าวเท้ายับไปหน่อยนึงครับให้ผม ให้ให้ให้มีคนเบิ่งจังหน่อย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเอา โอ้ยเป็นมันยิ่งไม่ยาก เอาครับพี่น้องครับวันนี้กับประมาณนี้นะพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ